เตี้ยไม่ดื้อเตี้ยน่ารัก ตอนนี้มันร้อนนะครับมามีให้หนูออกมา ยืดเส้นยืดสายนะเดี๋ยวหนูจะได้ไปกินซุปออกมาฉี่ๆด้วยพอหนูออกมาแล้วหนูก็จะแบบหนูก็จะชอบกินน้ำใช่ไหมลูก แต่มันร้อนครับ เราออกมาแป๊บเดียวพอ นะเก่งจังเลยคนนี้ไม่ค่อยดื้อเลยบอกให้กลับก็กลับ มันแดดร้อนแต่ว่ายังโชคดีที่มันมีลมลูกนะ ไปกัน ไปกินซุปกันดีกว่ากำลังจะดีอยู่แล้วเชียว <laughs> รถสีแดงคันนั้นเขามีน้องหมา แล้วก็เขาเปิดหน้าต่างให้น้องหมาทักทาย <laughs> แล้วพอน้องหมาเห่าทักทายไอ้นี่ วิ่งตามเขาไม่ต้องตามหรอกนะลูกนะ กลับไปเฝ้าบ้านดีกว่า ไม่ต้องตามหรอกเขานั่งรถ เขานั่งรถลูก กลับบ้านดีกว่านะ นี่เราออกมาประมาณ10 นาทีครบเวลาแล้วลูกนี่หรือคืนแล้วเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้ยังชมอยู่เลยเมื่อกี้มันยังชมหนูอยู่เลยว่าหนูไม่ดื้อหนูน่ารักหนูเอาให้ตลอดรอดฝั่งสิลูก อ่ะ เนี่ยเอาหน้าใส่เข้าไป ดื้อดื้ออ่ะโดมโดมโดมอ่ะ ก็เอาไปเถอะอันนี้คือไม่ได้จะปวดฉี่หรอกแต่ว่า เอาหน้าเข้ามุมประมาณว่าแบบกดมามีไม่พอใจ ครับกลับบ้านกันครับเก่งมากพี่เก่งที่สุดมาเร็วมาเร็วมาหม่ำซุปๆแล้ว มาแล้วนี่โต๊ะอาหารของหนูอยู่ตรงนี้มาเร็วมา นะ ไปตรงนั้นดีกว่าจะได้จ่อพัดลมด้วยมันมีเปิดพัดลมไว้ให้แล้ว ไปลุกขึ้นหน่อยคนเก่งคนเก่งอ่ะโต๊ะซุปๆของหนูอ่ะโต๊ะอาหารโต๊ะอาหาร อยู่ตรงนี้เลยครับ โอเคมาหม่ำเลย มาหม่ำเลยลูกขยับมาแล้วขยับมาขยับไปขยับไป กินเลยเห็นไหมนี่ตรงนี้แล้วก็จ่อพัดลมนี่นะ กลับมาร้อนๆจ่อพัดลม เก่งที่สุดเลยครับ ช่วงบ่ายเขาจะกินซุปเก่งค่ะ เพราะว่าเขาไปวิ่งกลับมาแล้วก็ น่าจะเริ่มใกล้หิวแล้วเพราะเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็จะถึงเวลาอาหารเย็นแล้วให้เขาหม่ำซุปๆก่อนแล้วก็พักสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยหม่ำอาหารเย็นนะท้องจะได้ไม่ป่องเกินไปนะลูกนะ